คนจะเฮงช่วยไม่ได้จุดธูปไหว้ไอ้ไข่ได้ห้าศูนย์สี่หาซื้อไม่ได้ แม่ค้ายื่นศูนย์สี่ห้าถูกตรงเผงแปดใบ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะมีข่าวๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คนจะเฮงทำยังไงก็เฮงนะคะ มีสาวรายหนึ่งนะคะหาซื้อเลขห้าศูนย์สี่นะคะหลังจากจุดธูปไหว้ขอพรไอ้ไข่แต่หาซื้อไม่ได้นะคะ พอดีไปหาซื้อแม่ค้าหวยนะคะยื่นให้ศูนย์สี่ห้า เลยรับมานะคะถูกตรงเพงเลยนะคะแปดใบรับหน่อๆเกือบแสนบาทนะคะเชื่อว่าไอ้ไข่ให้โชคนะคะ นี่เลยนะคะเราจะพาทุกท่านไปที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะหรือวัดคลองสิบหนองเสือหมู่ห้าตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ มีประชาชนจำนวนมากนะคะเดินทางไปกราบไหว้ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ภายในศาลาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะและก็แก้บนไอ้ไข่วัดบึงบานะคะหลังจากให้โชคให้ลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โดยผู้ที่ดวงเฮงรายนี้ก็คือนางสาวชุรีกรทองสอนอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะเป็นแม่ค้าขายของเล่นที่ตลาดวัดบึงบาประภาสวัตนี่เองนะคะได้นำรูปปั้นตัวใหญ่จำนวนเก้าตัวนะคะแล้วก็น้ำแดง ขนมเปี๊ยะมาถวายไอ้ไข่นะคะหลังถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวนะคะแปดใบนะคะรวมเงินที่ได้รับนะคะเกือบหนึ่งแสนบาทนะคะ โดยคุณชุลีกรเล่าว่า เอ่อเธอได้มากราบไหว้ขอพรนะคะหวังมีโชคลาภกับไอ้ไข่นะ พร้อมทั้งเช่าบูชากำไลไอ้ไข่กับทางวัดนะคะโดย ในนั้นมีเลขธูปด้วยนะคะมีธูปด้วยนะคะ อยู่ในซองกำไลที่เธอเช่าไปนะคะจึงไป เมื่อไปถึงบ้านเธอก็เลยจุดนะคะปรากฏว่าได้เลขห้าศูนย์สี่นะคะจากนั้นก็ได้ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะตามแผงหน้าวัดนะคะแต่กลับว่าไม่มีเลขดังกล่าวเลยนะคะ แม่ค้าเลยยื่น ศูนย์สี่ห้าให้นะคะ หลังจาก สลากกินแบ่งออกมานะคะ ปรากฏว่าเธอได้ เลขสามตัวท้ายถูกเลยนะคะ แปดใบนะคะ เธอจึงนำข้าวของซื้อของเล่นของอาหารหรือน้ำแดงอะไรพวกนี้มาแก้บนไอ้ไข่นะคะ เธอเชื่อว่าที่เธอดวงเฮงเพราะว่าบารมีไอ้ไข่ที่มา ให้โชคกับเธอนะคะนี่เลยนะคะบรรยากาศคนมาขอโชคขอลาภคนมาแก้บนจะเป็นอย่างนี้นะคะคึกคักแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงทำยังไงก็เฮงนะคะนี่เลยนะคะไปหาซื้อเลขที่ตัวเองจุดเห็นธูปไม่มีแม่ค้ายื่นให้ถูกเฉยเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับเลขประทัดนะคะที่คนเขาไปจุดแก้บนไอ้ไข่หนึ่งพันนัดนี่นะคะมีคนไปแก้บนไอ้ไข่ด้วยนะคะ ได้เลขประทัดนี้เลยนะคะ หนึ่งแปดกับหกเก้าแปดนะคะ หนึ่งแปดกับหกเก้าแปดนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งคนเขาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่แล้วเขาก็ไปจุดนะคะ ได้เลขหนึ่งแปดกับหกเก้าแปดนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภไอ้ไข่หรือไปเที่ยวที่วัดบึงบาประภาสวัตนะคะ ก็ไปได้นะคะที่ อยู่ที่คลองสิบหนองเสืออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะสวัสดีค่ะ